โอเค สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยวันนี้โค้ชจะมา อธิบายให้ฟังว่าระหว่าง เอ่อ เช็คนะคะ ยี่สิบสี่ แล้วก็ พี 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 ต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่ามันมีหลายคนถามว่าไม่กินเช็คกิน พี พี ได้ไหม แล้ว ยี่สิบสี่ มีไว้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวป่าจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้ก็แล้วก็จะพูดถึงเรื่องโปรตีนบาร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในกลุ่มไลน์ที่เป็นในส่วนของโปรตีนทั้งหมดของ Herbalife นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันคือ สี่ ตัว ก็จะมีเช็ค ยี่สิบสี่ พี พี แล้วก็โปรตีนบาร์ อันนี้คือบาร์ อันนี้คือในไลน์ของของของโปรตีนนะคะ เดี๋ยวป่าจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็ เอ่อวิธีการทานของแต่ละตัวอย่างเงี้ยคืออะไรนะคะ อย่างแรกเลย อธิบายสองตัวนี้ก่อนนะคะ สองตัวนี้ก่อนเนาะ ก็คือ สองตัวเนี้ยค่ะ ถ้าถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยนะคะ ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือสองตัวเนี้ยสารอาหารครบเหมือนกัน คือสามารถทดแทนมื้ออาหารได้เหมือนกัน แต่ว่า ตัวเช็คอะค่ะ คือเขาจะเน้นไปทางด้านด้านสุขภาพ ส่วนตัว ยี่สิบสี่ จะเน้นไปทางของพวกนักกีฬาหรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะว่าเช็คสกัดมาจากถั่วเหลือง ยี่สิบสี่ สกัดมาจากนมนะคะ อันนี้คือข้อแรกที่ต่างกันนะคะ เช็คมาจากถั่วเหลือง ยี่สิบสี่ มาจากนม แต่ว่ามีสารอาหารวิตามินอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเหมือนเทียบเท่ากัน แต่ว่าในเช็คอะจะมีพวกวิตามินเยอะกว่า ดังนั้นก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพเรื่องผิวอะดีกว่า ส่วนอันเนี้ยมันมาจากนมเนาะ ด้วยความที่เป็นนมโปรตีนที่มาจากนม อัตราในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายจะเร็ว แล้วก็เขาจะมีเพิ่มคือสารเพิ่มแอลกลูตามีนนะคะ แอลกลูตามีน ก็จะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเร็วขึ้น ดังนั้นเช็คเนี่ย คือสามารถทานได้ทุกทุกทุกเวลาทุกเวลานะคะ ทุกเวลาจะทานเวลาไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อสุขอันเนี้ยเพื่อสุขภาพแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่ามันจะเน้นเรื่องสุขภาพเรื่องผิว แล้วก็มีโปรตีนที่เพียงพอ แล้วก็โปรตีนสิบกรัมเท่ากันนะคะ แต่ว่าตัว ยี่สิบสี่ จะมีแอลกลูตามีนเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้แบบสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น สังเกตว่ามันจะเป็นกระปุกดำสำหรับสปอร์ต ส่วนใหญ่ในไทยจะไม่ค่อยมีใครทานกัน แต่ต่างประเทศอะคนที่เป็นสายต่างประเทศฝั่งยุโรปทั้งหมดอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คือเขาจะทานกระปุกนี้กระปุกดำกันนะคะ กระป๋องดำเป็นลายของ ยี่สิบสี่ นักกีฬาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นลายนี้หรือคนที่ออกกำลังกายประจำนะคะ อย่างเช่นคือทานได้ตลอดเวลาแต่ ยี่สิบสี่ เนี่ยแนะนำแนะนำสำหรับคนที่ ที่ไม่ใช่สายฟิตที่ออกกำลังกายตลอดเวลาอย่างเงี้ย แนะนำให้ทานเฉพาะมื้อมื้อก่อนและหลังออกกำลังกาย อันนี้จะได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น นะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบผอมอ่ะ ผอม หรือแบบเอ่อเป็นสายนักกีฬาที่แบบแข่งกีฬาปั่นจักรยานเยอะๆหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออหรือเป็นสายไตรกีฬาหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยโค้ชแนะนำว่าให้ทานเป็น twenty-four คือสามารถทานได้ได้ได้ทุกมื้อเลย ก็คือทานจะทานมื้อเช้าก็ได้ ทานอะไรอย่างงี้ก็ได้ ช่วงที่โค้ชเพิ่มกล้ามเนื้อตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ย โค้ชจะทาน shake เฉพาะมื้อมื้อเช้า โค้ชจะทาน shake เฉพาะมื้อเช้า คือมันติดอะเนาะ <laughs> มันติดแล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันแบบ เอ้ย เราต้องการแบบความ healthy รู้สึกว่าผิวดีอะไรดีมากกว่าอะไรเงี้ย ก็จะทาน shake เฉพาะมื้อเช้า แล้วก็มื้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเย็น มื้อก่อนหลังออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทาน twenty-four เออ นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่ใช่ไม่ใช่สายฟิตหรือผอมอ่ะ หรือไม่ใช่สายนักกีฬา เขาแนะนำว่าทาน shake ดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่ shake มาจากถั่วเหลือง อัตราการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายมันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่น้ำมันจะไม่ทำให้เราล่อมล่ำหรือตัวใหญ่ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดแบบใครอยากได้กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องทานตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบเอ่อออกกำลังกายไม่ได้หนักอะแบบ สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย ก็คือทาน shake หลังออกกำลังกายอะโค้ชว่าโอเคกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าช่วงไหนต้องการแบบสร้างกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ก็ทานเฉพาะหลังออกกำลังกาย แต่ว่าถ้าใครเหมือนกับว่าเริ่มบางแล้วอะเริ่มบางแล้ว เริ่มผอมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อยากอยากให้มันแบบแบบให้มันมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเงี้ย ก็ค่อยทานตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเห็นความแตกต่างกันชัดเจนเนาะ ขออธิบายง่ายๆ ก็เหมือนว่าใครสายโหดก็กินอันนี้ <laughs> ใครใครแบบแบบไม่ได้สายโหดเพิ่งแบบดูแลสุขภาพเพิ่งเริ่มฟิตก็กิน shake เป็นหลักนะคะ แล้วก็ พี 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 ก็คือคือชื่อมันมันเป็นชื่อย่อเนาะ อันนี้คือชื่อย่อของ shake ถ้าชื่อเต็มมันก็คือ Nutrition Protein Drink Mix หรือเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า เอฟ วัน นะคะ เออส่วนใหญ่คือมันแล้วแต่ประเทศด้วยนะ เวลาเรียกอะไรเงี้ย หรือบางคนเรียกเงี้ย แต่อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกระปุกดำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ พี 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 คือเอ่อจะต่างจากสองตัวนี้ พี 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 นะคะ พี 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 คือเป็นโปรตีนล้วน ไม่มีสารอาหารครบเหมือนกับตัว shake กับตัว twenty-four นะคะ ก็คือเป็นโปรตีนล้วน เป็นโปรตีนล้วนมีทั้งโปรตีนจากนมและจากถั่วเหลืองอยู่ในนี้ อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิด shake กับ เอ่อ twenty-four อ่ะเขาสร้างมาอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครแพ้ถั่วเหลือง ก็คือกิน twenty-four ถ้าใครแพ้นม ก็คือกิน shake อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยได้สองตัวนี้ แล้วก็ พี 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 คือเป็นโปรตีนล้วน มีทั้งโปรตีนที่มาจากนม แล้วโปรตีนที่มาจากถั่วเหลือง mix กันอยู่นะคะ mix กันอยู่ นะนะ พี พี ถ้าคนอธิบายง่ายๆเลยนะ มันช่วยเพิ่มโปรตีนแต่ไม่ได้ช่วยเพิ่มแคลอรี่ ดังนั้นคือใครที่ทาน พี พี อ่ะคือเหมือนกับว่า ถ้าใครเหมือนกับว่ายังยังอยากลดลดตัวเองลงมา ยังไม่ใช่แบบสายฟิตหุ่นที่จะให้ firm อะตัวยังไม่บางอย่างเงี้ย แล้วอยากให้แบบอิ่มนานขึ้นเงี้ย ถ้ามีโปรตีนเนี่ย ถ้าเพิ่ม พี พี เข้าไปในในมื้อมื้อ shake ของเราอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องกลัวว่าตัวจะล่ำนะคะ ก็คือมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปทำให้เราอิ่มนานมากขึ้น นะคะ อิ่มนานมากขึ้น แล้วก็ร่างกายได้โปรตีนที่เพิ่มมากขึ้น มันก็จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นเนาะ เออ มันก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคือส่วนใหญ่ทุกๆแก้วของโค้ชจะจะทาน shake สอง พี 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 สอง ตลอด อันนี้คือเป็นไซส์กระปุกใหญ่นะคะ มันมันก็จะมีไซส์กระปุกเล็ก แต่อันเนี้ยเขากินกระปุกใหญ่เลย เพราะกินกินคู่กันอยู่อยู่ทุกวันอะไรเงี้ย แม้กระทั่งตอนท้องก็ยังที่คู่กันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย เพราะว่า มันทำมันทำให้อิ่มนานขึ้น แล้วก็มันได้โปรตีนที่ที่เยอะขึ้นในขณะที่มันจะเพิ่มแคลอรี่มาแค่ ยี่สิบ แคลอรี่เองค่ะ จากถ้าเราไปเพิ่มแคลอรี่จากจากอย่างอื่น เช่นไข่ต้มอ่ะ ก็จะ เจ็ดสิบ ละ แต่เนี้ยแค่ ยี่สิบ แคลอรี่ มันก็จะทำให้เราแบบสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นในขณะที่ไขมันก็ลดลงไปเร็วขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาแนะนำว่าถ้าเริ่มต้น ถ้าเรายังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็เพิ่ม shake สอง พี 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 หนึ่งช้อนทานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่แบบเออเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำก็ shake สอง พี พี สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แนะนำ พี พี เป็นตัวที่แบบ หลายคนจะแบบถ้าหลายคนบางทีฟิตอยู่แล้วทานทานแค่ shake อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังรู้สึกว่าเออ ยังอิ่มอิ่มได้ไม่นานหรือขี้เกียจเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่ม พี พี ผสมกันมิกกันแก้วเดียวจบเลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคืออธิบายความแตกต่างง่ายๆนะคะ ดังนั้นคือแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ในลายของโปรตีนนะคะ ก็คือโปรตีนบาร์ โปรตีนบาร์อันเนี้ย ก็โปรตีนสิบ สิบกรัมเหมือนกันนะคะ แท่งหนึ่งอ่ะ แต่ละอันอ่ะจะโปรตีนอันนี้หนึ่งช้อนเท่ากับโปรตีนห้ากรัม ถ้าสองสองช้อนก็จะคือโปรตีนสิบกรัม ก็คือสองช้อนทุกอันอ่ะ เออแต่ละหนึ่งแต่ละแต่ละสามตัวเนี้ยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนจะให้โปรตีนห้ากรัมนะคะ จะให้โปรตีนห้ากรัม คือถ้าสองช้อนก็คือให้โปรตีนสิบกรัมเท่ากัน แต่ว่า ในส่วนของโปรตีนที่ที่ที่ให้กับร่างกายอ่ะมันต่างกัน มันต่างกัน ดังนั้นคือมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเราตอนเนี้ยเราฟิตแบบไหนอยู่ เราฟิตแบบไหนอยู่อะไรเงี้ยก็ถามโค้ชก็ได้นะคะ ว่าแบบควรควรเพิ่ม พี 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 หรือยัง หรือควรแบบทาน ยี่สิบสี่ หรือยังอะไรอย่างเงี้ยโค้ชจะได้แนะนำให้ถูกเนาะโอเคนะคะ แล้วก็อันนี้โปรตีนสิบกรัม แต่ว่ามันเป็นเป็นโปรตีนผสมกับช็อกโกแลต ก็คือเหมือนกับว่าเอาไว้ทานช่วงสายบ่ายอะไรเงี้ย หรือทดแทนขนมที่ที่ที่แบบว่า บางทีขนมที่เรากินมันอ้วนอะไรเงี้ยก็กินอันนี้ได้ทดแทนไปเลยแล้วได้โปรตีนด้วยอย่างถ้าเป็นบาร์ปกติในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นบาร์ที่มาจากพวกธัญพืชมันก็จะได้พลังงานแต่ว่ามันจะไม่ได้โปรตีนคือโค้ชดูแล้วในท้องตลาด ในท้องตลาดนะคะก็คืออันเนี้ยโปรตีนเยอะสุดแล้วนะคะโปรตีนเยอะสุดแล้ว โอเคก็คืออธิบายให้ฟังกันทั้งหมดสามตัวว่าแต่ละตัวต่างกันยังไงซึ่งโค้ชก็ทานหมดทุกตัวนะคะของโค้ชก็คือ อันเนี้ยช่วงที่แบบว่าถ้าช่วงตั้งครรภ์อยู่นะคะอย่างโค้ชช่วงตั้งครรภ์อยู่ก็จะทาน shake กับ PPP คู่กัน shake สอง PPP สองคู่กันเป็นเป็นส่วนใหญ่ในมื้อที่แบบ มื้อเช้ามื้อตื่นนอนอะแน่ๆละมื้อตื่นนอนแน่ๆละกับก็จะมีช่วงก่อนก่อนมื้อช่วงประมาณสองทุ่มอะค่ะเพราะว่าเขาจะทานมื้อเย็นเร็วเนาะประมาณสักห้าหกโมงหลังลูกเลิกโรงเรียนเงี้ยก็จะจะทานมื้อเย็นพร้อมพร้อมลูกไปทำกับข้าวมาทานพร้อมกับลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ทานตอนสองทุ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็อันเนี้ยจะทานหลังออกกำลังกายถ้าช่วงถ้าวันไหนออกกำลังกายก็จะทานตัวเนี้ยหลังออกกำลังกายนะคะก็จะทานเฉพาะหลังออกกำลังกายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าโค้ชพยายามคลาคลาโปรตีนแล้วก็จะมีโปรตีนจากจากนมอีกคือนมก่อนนอนอะไรเงี้ยแล้วก็มีไข่มีอะไรอย่างเงี้ยคือก็เหมือนกับว่าพยายามคลาโปรตีนให้ให้หลากหลายอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ลูกแพ้อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอืมเพราะว่าอย่างถ้าปกติ คนท้องส่วนใหญ่อะถ้าเกิดปกติส่วนใหญ่เราจะโดบนมกันส่วนใหญ่ใช่ไหมคะทำให้เด็กเดี๋ยวนี้เอ่อ แพ้นมกันกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยหรือแพ้นมอ่ะง่ายๆขึ้นอะไรเงี้ยแต่ของโค้ชอ่ะโค้ชก็จะพยายาม balance อ่ะทาน shake เป็นหลักเพราะว่าส่วนใหญ่น้อยมากที่ใครจะแพ้ถั่วเหลืองมันจะไม่มีเพราะว่ามันมันเป็นมาจากพืชเนาะเออแต่ว่าโปรตีนมันเทียบเท่ากับนมหรือเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยดังนั้น shake อ่ะโค้ชจะส่วนใหญ่เขาจะยืนพื้นกับถ้ามื้อไหนแบบว่ามันไม่อิ่ม <laughs> เหมือนกินแล้วมันไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยโค้ชก็จะกิน shake เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายาม balance ตัวเองเพราะว่ามันคนท้องอะเนาะมันก็จะหิวตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่โค้ชก็จะกิน shake เป็นหลักแล้วค่อยไปเหมือนกับว่าบางทีก็กิน shake แล้วก็กินขนมอย่างอื่นตามเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาหิวอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่า เหมือนกิน shake ให้ได้ให้ตัวเองได้สติอะว่าจริงๆเราเราไม่ได้หิวนะแต่เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะกิน กินทั้งหมดนี้นะคะก็คือโค้ชกินมาทุกตัวเดี๋ยว ครั้งต่อไปก็จะแบบเป็นเป็นหมวดเป็นหมวดให้เรื่องเอ่อเป็นหมวดเรื่องผิวหมวดเรื่องระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าหรือหมวดหมวดเอ่อพวกสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยว่าเออมีใช้อะไรตัวไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหมวดหมวดไปเนาะแต่ว่าอย่างที่ป่านบอกว่าสามตัวนี้อธิบายไปแล้วนะคะ ง่ายๆสั้นๆอันนี้คือโปรตีน เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่อันเนี้ยสกัดมาจากถั่วเหลือง ก็เหมาะแต่ผมที่แบบอยากช่วงช่วงที่ลดน้ำหนักอยู่ช่วงที่อยากให้น้ำหนักลงอยากให้ตัวบางอะไรเงี้ยถ้าก็ทานอันนี้ไปก่อนยังไม่ได้ฟิตเยอะถ้าฟิตเยอะๆฟิตหนักๆฟิตโหดๆแบบ กีฬาอย่างเงี้ยเป็นสายนักกีฬาก็ทานตัวนี้แล้วอันเนี้ยเพิ่มได้ทั้งทั้งกับ ยี่สิบสี่ แล้วก็เพิ่มได้กับทั้งตัว shake เพื่อเพิ่มโปรตีนเข้าไปแต่ไม่เพิ่มแคลอรี่นะคะแล้วก็ถ้าหิวช่วงบ่ายก็กินโปรตีนบาร์โอเคนะอันนี้คือมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะเผื่อแบบแบบความความแตกต่างของมันอะไรเงี้ยแต่ละก็ถามโค้ชเราก็ได้ว่าเออโค้ชโค้ชพี่ทานได้หรือยังตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คือ อย่างที่แบบ ทุกคนที่ป่านดูแลเนาะส่วนใหญ่ป่านจะไม่แบบ ขายผลิตภัณฑ์จ๋าแบบว่าพี่กินทุกตัวเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะไม่จะไม่ใช่สไตล์ของป่านเนาะป่านจะแบบแบบเอาตัวที่ทุกคนได้ได้ได้ใช้จริงๆได้กินจริงๆตามที่แบบเหมาะสมกับหุ่นของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออป่านจะไม่แบบพี่กินทุกตัวเลยค่ะถึงแม้แม้แบบอาจจะทานทุกตัวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบเออพี่พี่กินทุกตัวเลยค่ะก็คือค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะ ตามลักษณะที่เราหุ่นเรารูปร่างเราตอนนี้วิถีชีวิตเราตอนนี้อะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้ป่านท้องเงี้ยก็จะแบบ เน้นพวกวิตามินอะเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจากที่แบบว่าดื่มบ้างกินบ้างไม่กินบ้างอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะแบบตุนสต็อกน้ำมันปลาตุนสต็อกแคลเซียมหรือตุนสต็อกวิตามินอะไรรวมอะไรไว้เยอะอะไรเงี้ยเพื่อแบบ ให้มีวินัยตัวเองในการกินวิตามินเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยปกติแล้วคือเหมือนกับว่าเราได้วิตามินจาก shake อยู่แล้วอะมันไม่จำเป็นต้องแบบเพิ่มอะไรเข้าไปอีกอีกก็ได้ไงขอแค่กิน shake มันก็จะได้ครบใช่ไหมคะแต่พอเราท้องอ่ะเหมือนเรามีอีกคนนึงแล้วคือเขาก็จะเริ่มดูดสารอาหารในร่างกายเราไปอ่ะถ้าเราถ้าเราไม่ค่อยดูแลตัวเองหลักๆคือปัญหาแล้วมันก็จะมีเรื่องปัญหาผมร่วงหรือเรื่องปัญหากระดูกหรือเรื่อง เอ่อเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อเราอ่ะมันก็จะหายไปเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบพลังงานของลูกนี่คือไม่ใช่น้อยๆนะคะเวลาเขาดูดไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือก็ต้องต้องพยายาม balance เรื่องวิตามินมากขึ้นเดี๋ยวโค้ชก็จะมาคุยให้ฟังเป็นหมวดหมวดกันอย่างที่บอกว่าหมวดหมวดลำไส้ทั้งหมดอะไรเงี้ยหมวดวิตามินหมวดบำรุงผิวอะไรเงี้ย โอเคนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันไลฟ์บ่อยๆแล้วก็เออลืมบอกทุกคนไปว่าช่วงนี้อาจจะเห็นป่าป่าไลฟ์เป็นความรู้ไปก่อนเนาะเพราะว่าเรื่องออกกำลังกายเดี๋ยวรอคือตอนนี้คือ ช่างเข้าออกเข้าออกบ้าน อยู่นะคะช่างเข้าออกบ้านอยู่แล้วคือเสียงมันดังอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ค่อยค่อยอัดคลิปออกกำลังกายเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วทำห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะจะเริ่มเสร็จก็จะเริ่มแบบ ไลฟ์แบบออกกำลังกายถ่ายวิดีโอออกกำลังกายเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะจริงๆช่วงนี้ก็เริ่มออกกำลังกายเป็นเป็นปกติตามปกติแล้วเงี้ยเหมือนคนไม่ได้ท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่าช่างเข้าออกเข้าออกบ้านตลอดเนาะเราก็จะแบบมาออกกำลังกายแบบให้ช่างเห็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงเพราะส่วนใหญ่ชุดที่โค้ชออกมันก็เป็นแบบกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยเพราะเพชรเป็นคนไม่ชอบกางเกงขายาวออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไง มาไลฟ์ให้ฟังกันอีกเนาะแต่อันนี้เอาในโหมดของโปรตีนกันก่อนนะคะใครสนใจตัวไหนก็ทักทักหาโค้ชนะโอเคนะคะ